Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other.
สบายดีทุกคนแค่ป้อมาสู้คู่สู้คนเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้กลับมาพบกับน้องตุ๊กในช่องสาวลาวชำเหนือเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้น้องตุ๊กกะอยู่ไร่อยู่นาคือเก่า <laughs> อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้น้องตุ๊กมาค้างนาเนาะทุกคนเนาะอ่าพอกับไอ้จอยมาเจาะหน้าทาแล้วเนาะทุกเนาะทุกคนสามอาทิตย์ก็จะฮอดเทศกาลค้างค้างนากินปลาตินเนาะแต่ว่าอ่าเทศกาลค้างค้างนากินปลาตินนี่ก็จะเป็นแบบค้างนาเด้อแล้วก็ไปกินสิเนาะทุกคนแล้วก็ชวนหมู่ชวนคู่ไปกินเนาะมันจะคล้ายๆแบบนี่แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดจัดเป็นบูธจัดเป็นจัดเป็นบูธหรือจัดเป็นอันนั้นเอาตัวปลาไปขายแล้วก็เฮ็ดซุ่มแซวกันสิเนาะแต่ว่าอันนี้มันเป็นคล้ายๆแบบนานาน้องตุ๊กค้างแล้วก็ชวนหมู่ชวนคู่มากินอ่านาหมู่ค้างแล้วก็น้องตุ๊กกะชวนหมู่ชวนคู่ไปกินสินะแบบเขาก็ชวนเราไปกินสินะประมาณนี้แหละทุกคนแล้วก็เขาจะกินส่วนหลายเขาจะกินปลาดิบเนาะทุกคนเนาะคือปลาเต็นนี่จะเป็นความหมายของปลาเต็นคือตัวปลาที่ยังแห้งๆยังยังลอยอยู่หั่นเนาะทุกคนที่เขากินเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ค้างนานี่ค้างเพื่อนค้างหือกกเข่ามันแข็งเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ค้างหือกกเข่ามันแข็งอ่าค้างแรกก็จะประมาณทิศนึงเขาถึงจะมาเอาน้ำเขาแล้วก็ปล่อยปลาอีกแล้วก็ไปค้างอีกทีก็ตอนเขาโขงเนาะทุกคนเขาโขงบุญเขาฮ้อพุ่นแหละเนาะทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยว่าค้างนาแต่หน้าน้องตุ๊กยังบ่ฮอดหนึ่งเดือนเนาะทุกคนเนาะค้างก่อนกำหนด <laughs> ไปไปเบิ่งนำกันเลยทุกคนทงหน้าน้องตุ๊กก็เริ่มเขียวแล้วเนาะขาวติดแล้วก็เขียวงามแล้วเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเฮาสิลงไปเบิ่งเนาะว่ามีปลาหลายซ้ำเด้อเนาะทุกคนเนาะอีแม่บ่ค่อยสบายปานใดแต่อีแม่ก็มาเนาะนางอยู่ตูบเตอพุ่นเนาะทุกคนเนาะเสื้อเหลืองเอ้อเฮ้ออยู่ไปเดี๋ยวลงกันเลยเดี๋ยวทุกคนอุปกรณ์ของน้องตุ๊กก็มีคุเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยว่าน้ำแห้งแล้วแล้วก็เฮาก็สิเก็บหอยเก็บปูเก็บปลาหน้าผากเหลื่อมเลยเนาะทุกคนหน้าผากถ้าภาษาภาษาชำเหนือน่าจะเอิ้นอันศัพท์ชำเหนือน่าจะเอิ้นหน้าแดนเนาะทุกคน
คนอ่าข้าวก็เริ่มติดแล้วเนาะทุกคนเนาะ เราก็สิค้างแบบค้างให้อันข้าวขึ้นหน่อยหนึ่งให้มันกกแข็งให้มันแผ่ออก แต่ว่านี่ใส่เซอหน่อยพู้นเนาะ บางบ่อนก็ห่าง เพราะว่าหลายคนดำฝีมือต่างกันเนาะทุกคน
อู้ทุกคน
นั่นน่ะนี่ตาย
มันอยู่สูงอ่ะอันนี้
นี่ปลานิล นี่ดอกปลาทุกคน
มีอันนึงอ่ะอยู่โกอยู่ต่ำนี่เนาะ
กระปูก็เอา
ก็มีแต่นี่นะ มีอันนึงอยู่นี่เนาะ
กระปูกระปูกระปูแม่น่ะมันสนิทบ่
มันไปตักเอานั้น
ปั้นมาเลย
เอาเหรอโอ้เลิกหรอบ่
ทางนั้นก็ไปก้อยลงมาไปทางนั้นเนี่ย
ก้อยลงเนี่ยดินจะฝุ่นกีตาร์เนี่ยแบบนี้นะดินที่ที่อยู่ฝุ่นกีตาร์เลย
วันเอนั่นนึงตายด้วยโอ้วันตาย
เอาคู่ไปได้เนอะ
อยู่ฝุ่นกีตาร์เนี่ยแบบนี้นั่นเอากู้เอาน้ำเสื้อไปผมเลยดู
เอาไปท้องมาไอ้นั่นไอ้นั่นเขาคือนั่น
ข้าวในนาปลาในน้ำเนาะทุกคนเนาะ
เก็บเอาออกเก็บไว้เถอะเก็บเอาออกเออผมมีวิ่งว่ะเฮ็ดอันนั้นเป็นอันนี้
ปลาหลายหลายเนาะทุกคนเนาะนี่
ปลาเสียงยางโอ้แบบว่ายเสื้ออันนั้นเลยจุ้ยไปเสียงยางน่ะน้องเลยเอ้ว่ายที่นั้นเขาเข้าเอาไม่โทรกลางคืนมา
ปลาใน
เสียงยางเม็ดนี่โอ้เสียงยางเม็ดอุ้ยว่าจะน้อง
อุ้ยอีตายแล้วเนี่ยทั้งนั้นน่ะอามเงือบอยู่เด้อ
เหลือมใต้เลย
น้ำหัวใต้ด้วยกับปลา
โอ้ยทุกเขาให้ตีนลูกเม็ดเลยเนี่ยนี่วิ่งหน่อยซุกเอาเอาวิ่งไอ้นั่นมาซุกไหม
วิ่งเด้อ
วิ่งกลางอันนี้
โว้วิ่งกลางกันยังกลางอยู่นั่นนี่น่ะเราจะปัดว่ามันก็ลงห้วย
ไอ้ก็เอาอันนั้นมาหนักตาหนักตุ้งเอามัน
กระตาก็ไอ้เนอร์นั้น
เสียงยางเห็ด
แม่บ้านนี่ดูเอ๊ะ
ให้พี่โอ้ยจ้ะเออรู้ว่าไปตังอันนั้นก็ได้เอากระตาอันนั้นมาต้มก็ได้จุยกระตารถ
ต้องมีต้องอยู่นี่เนาะ
กระตารถน่ะนะมาต้มอันนี้เอายุ่งมันพอละเอา
ກຳລັງแยกปลาน้อยเนาะ เอาไปปล่อยอีกเนาะทุกคน นี่แยกเอาปลาในเอาไปปล่อยไว้ตอนนั้นเข้าห่อมูลเข้าห่อสลากแล้วเราจึงมาค้างอีกเนาะ แล้วก็มีแยกไว้ตอนเข้าโค้งมาค้างอีกทีจะได้โตเยอะเนาะทุกคนเนาะ แล้วปลามันก็จะมันเนาะ เพราะว่าปลาข้างหน้าเป็นปลาที่ อืม แซ่บทุกคนมาเด้อ มาปัดปลาช่วยกันเด้อ
เนาะทุกคนเนาะเริ่มแห้งแล้วเนาะทุกคนเนาะแห้งแล้วเขาก็สิมาลงเก็บ อันนี้คือเฮยที่สองตะกบตะกบตะกบตัวหอยทุกคน
แค่ตะกรุบเรา คือตะกรุบเรา
ไปกันด้วยเหรอตะกบน้อมอ่ะ
เอาโผล่เอา
เอ้าปล่อยสิอ่าง
ตัวหอยหลายหลายทุกคน
ป้าตัวเอ้ยเออ ได้เนาะ
นี่หอยนาหอยนาหอยนาข้างเหยที่สองแล้วนะทุกคนเนาะนี่
นี่จะห้วยตากเลียดไว้เนี่ยนึงจะฝึกเอามากินเลย
ตาย <laughs> มีเถื่อไปหรอ
ไว้สิป่วยแล้วบ่มี
ตัวเยอะกินกินปานไหน
เฮ็ดปลาปิงทบกิน ทุกคนเดี๋ยวนี้ก็ค้างหมดแล้วเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กกะสิได้กลับไปน้องเนาะทุกคนเนาะโอ้ยบ่ได้ถ่ายคลิปมาให้ทุกคนเบิ่งเพราะว่าฟ้าวปัดตบป้าเนาะเพราะว่าถ้าว่าน้ำมันแห้งลงน้ำร้อนแห้งตบป้าสิตายเนาะทุกคน ก็เลยว่าฟ้าวปัดตบป้ามีคลิปได้บ้างส่วนน้อยนึงเนาะทุกคนเนาะเออทุกคนได้เบิ่งได้เห็นนำกันเนาะ แนวนี้ทุกปีเนาะจะค้างแบบนี้ทุกปีหลังจากที่ดำนาแล้วก็ประมาณหนึ่งเดือนหรือว่าเกือบหนึ่งเดือนก็ค้างแบบนี้ทุกปีแล้วก็เอาตัวปลาไปกินเนาะทุกคนเนาะอืมดึงเขาทุกคนมาเด้อกินปลาเด้อทุกคนเด้อมีปลาปิงปิงปลานี่เด้อตัวปลาที่ไปค้างนามา อันนี้เอือบเหรอเจอเกลือเป็นงัวมาแคนมาเอือด แล้วก็เฮ็ดแกงนอนี่เนาะหลานสาวกำลังเฮ็ด แต่ว่าผู้เดียวก็ลืบหน้าจ้ะ <laughs> มาเด้อกินปลาเด้อเฮ็ดปิ้งปลาเนาะผู้สาวงามเฮ็ดตำบักหุ่งอุ้ยบ่แม่นแกงนอเนาะตำหง <laughs>
จักมาเส้นจีอาร์ทำมีพ่อ
อันนี้ก็ อันนี้ก็ปิ้งปลามาปิ้งเปลี่ยนผู้สาวเลยผู้สาวฮ้อนแฮง
ห่วง
ได้สี่โตแล้วเนาะซีมก่อนบ่เฮา <laughs> คนละโต
อย่าได้นะสัจวทาน
<laughs> ทุกคนเนี่ยนี่น้องตุกอะฮอดเฮือนแล้วเนาะฮอดบ้านแล้วเนาะทุกคนเนาะอ่าตัวป้าก็ได้อยู่น้อยนึงได้อยู่น้อยนึงทำอิดได้หลายอยู่ได้ทุกคน แต่ไอ้จ้อยเฮ็ดว่าลงหนองสักครึ่งนึงไอ้จ้อยเฮ็ดบ้าลงหนองสักครึ่งนึงก็เลยได้แต่ครึ่งนึงเอามากินเนาะทุกคนเนาะ <laughs> แล้วก็จิบอกอ่าจุอ้ายจุเอื้อยเขามากินข้าวนำเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวน้องตุ๊กขอตัวไปแต่งอยู่ครัวกินก่อนเด้อส่วนคลิปนี้น้องตุ๊กก็ขอลาทุกคนไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเนาะทุกคนเนาะอ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กในคลิปต่อไปเด้อทุกคน ไปแล้วเด้อบ๊ายบาย.